สวัสดีครับ พบกันในวิดีโอ part ที่ เก้า นะครับ หลังจากวิดีโอ part ที่ แปด นะครับ เราได้ทำการบันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ในวิดีโอ part ที่ เก้า นะครับ เราก็จะนำข้อมูลนั้นมาแสดงที่ datagrid นะครับ ทีนี้ในตอนแรกที่เราออกแบบ datagrid ครั้งที่แล้วนะครับ จะให้ลบออกนะฮะ จากนั้นให้ add เข้ามาใหม่นะครับ add เข้ามาใหม่นะครับ ตัว datagrid View นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น ดี จี Data นะครับ กำหนดอะไรบ้างนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ อันนี้เอาออกให้หมดนะครับ ก็คือไม่อนุญาตให้เพิ่มข้อไม่อนุญาตในกรณีเพิ่มลบแก้ไขนะครับใน datagrid View นะครับ จากนั้นลองรันดูนะครับ นี้ datagrid ของเราก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ format รูปแบบของ datagrid View นะครับ กลับไปที่โค้ดนะครับ ให้เราทำการสร้าง sub datagrid View ขึ้นมา sub format datagrid นะครับ sub format datagrid view ก็เริ่มต้นนะครับก็คือ with dg data นะครับทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือเราจะทำการใส่หัวตารางนะครับ ใส่หัวตารางก็จะมีดังนี้นะครับก็คือ dot column s นะครับที่ศูนย์ dot header text เท่ากับค่าว่างนะครับ แล้วเราก็ทำการ copy ไป นะครับ ก็เริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า นะครับ สิ้นสุดที่ เก้า นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อความนะครับ รหัสลูกค้า ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ วันเกิด รูปนะครับ วันที่บันทึก และก็สถานะนะครับ ลองทดสอบรันดูนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ก็ให้เราลองเรียก sub format datagrid ที่ form load นะครับ ทดสอบรันนะครับ อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้มันที่มัน error เนื่องจากว่าตอนนี้ข้อมูลใน datagrid ยังไม่มีนะครับ ก็ยังดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเขียนให้เสร็จเลยนะครับ จากนั้นก็สั่ง read only เป็น true ก็คือในข้อมูลใน datagrid ให้ทำการอ่านได้อย่างเดียวนะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลเมื่อเราคลิกในเซลล์ datagrid นะครับ โอเคนะ ไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นเราก็จะทำการสร้าง sub show data นะครับ ที่เอาไว้สำหรับโชว์ข้อมูลใน datagrid show data in grid นะครับ sub แสดงข้อมูลใน datagrid view นะครับ ก็จะ เหมือนเดิมครับใส่ try catch ดัก error ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ประกาศตัวแปร data table มา หนึ่ง ตัว dt cut add new data table จากนั้นก็เก็บคำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ ก็คือให้แสดงข้อมูลทั้งหมด ก็ใส่คำสั่ง select star from tb cus นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า where สถานะนะครับ cus status ให้มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็ให้ da เท่ากับ new data adapter ส่งคำสั่ง เอส คิว แอล พร้อมกับตัวแปร con เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ให้บอกว่า da fill ที่ dt cus นะครับก่อนอื่นเราจะต้อง connect กับฐานข้อมูลก่อนนะครับอ้างอิงจากอันนี้นะ condb นะครับ เมื่อ fill เสร็จแล้วเราก็จะเช็คว่าถ้า dt cut row count มากกว่า ศูนย์ ก็คือถ้าเกิดพบข้อมูลนะครับพบข้อมูล นั่นก็หมายถึงเขาจะมากกว่า ศูนย์ ก็สั่งให้ dg นะครับ data dot data source นะครับ เท่ากับ dt cut ก็ถ้าเกิดไม่พบก็ทำเหมือนกันครับนะครับ แล้วเราก็สั่งปิดฐานข้อมูล เมื่อทำงานเสร็จ ถ้าเกิด error ก็ message box นะครับว่าไม่สามารถดึงข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ ex message ว่าเพราะอะไรนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการไปเรียก sub format grid นะครับ ขึ้นมาทำงานนะครับ ส่วนใน form load นะครับ เดิมที่เป็นเรียก format grid ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ให้มันเรียก show data นะครับ in grid นะครับ ทดสอบรันนะครับ อ่ะก็จะได้ละ อันนี้ข้อมูลก็คือ นำข้อมูลในฐานข้อมูลมาแสดงนะครับ ตามนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ทีนี้ ข้อมูลที่แสดงนะครับเวลาเราคลิกจะเห็นว่ามันจะเลือกเป็นเซลล์ เราก็จะปรับในส่วนของ datagrid นิดนึง แล้วก็ให้แสดงว่าตอนนี้ข้อมูลมี อยู่กี่รายการตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับฟอนต์ให้มันดูเล็กลงนะครับ จะได้ไม่ต้องเลื่อน แล้วก็ เราจะกำหนดให้มีการซ่อนคอลัมน์ ในที่นี้คือ คอลัมน์สถานะนะครับ คอลัมน์สถานะซ่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้ ปรับ ในส่วนของ เวลาคลิกนะครับ ไปที่ property เอ่อ selection mode นะครับเลือกเป็น full row select นะครับ แล้วก็ ลองรันดูก่อนนะครับ อ่ะลองคลิกปุ๊บ ได้แบบนี้ลองคลิกข้างหน้าแล้วลองกดปุ่ม delete ครับ จะลบไม่ได้นะครับ ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอะไรได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือเราจะให้มีการแสดงว่ามีข้อมูลกี่รายการ นะครับก็คืออยู่ในส่วนตรงนี้ ถ้าพบข้อมูล เราก็บอกว่า lb rec text เท่ากับ dt cut row count นะครับ ตกแบบนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ นะก็จะขึ้นละสองรายการ นะครับ จากนั้นเราจะทำการ format datagrid อีกนิดนึงนะครับไปเพิ่มนะครับ อันนี้คือ read only ต่อไปก็คือ นะครับให้ทำการซ่อนคอลัมน์ ในนี้คือคอลัมน์ที่เก้าก็ dot column s นะครับ ที่เก้า dot visible เท่ากับ false ก็คือเป็นการซ่อน นะครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดฟอนต์ขึ้นมาใหม่นะครับ กำหนดฟอนต์ใน datagrid นะครับ dot column นะครับ dot column header นะครับ Header default cell style font เท่ากับ new font ขึ้นมาใหม่ โดยกำหนดให้เป็น font เอ็ม เอส Sans Serif นะครับ มีขนาด เก้า นะครับ เป็นฟอนต์แบบหนานะครับ แล้วก็กำหนดฟอนต์ที่เป็นข้อมูลข้างในนะครับ dcell dot default cell style dot font เท่ากับ new นะครับ font นะครับ รูปแบบคือ เอ็ม เอส Sans Serif ขนาด แปด นะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์แบบปกตินะครับ regular นะครับ ทดสอบรันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็ปรับละเรียบร้อย ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคนะฮะก็ในส่วนของการดึงข้อมูลมาแสดงที่ datagrid View พร้อมกับการ format datagrid View และแสดงข้อมูลว่ามีกี่ record ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ